คือเขาผสมพันธุ์กันอยู่นี่ก็คือตัวผู้เขาจะอยู่ข้างบนบ่ครับ
แม่นแม่น
อ๋อตัวเมียอยู่ข้างล่าง
ข้างล่าง
บัดทีนี้พ่อเขาผสมพันธุ์กันปุ๊บเขาก็สิไข่ไปนำเนาะ
ครับ
เขาก็จะเอาก้นนี่คือดุดลงไป
ดุดลงไป
ใส่ดินทรายเลย
ใส่ทราย
โอ้นี่คือวิธีการไข่ของตั๊กแตน
เขาก็ปล่อยลงหั่นลงปล่อยลงดินทรายน่ะ
ครับโอ้นี่ใส่มันเงาเนาะ
ประมาณนี้
คุณนะ
ต้องมาเขย่าดินออกด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายถาวร อายุสมครับ อายุ 64 ปีครับ
พิกัดอยู่นี่อยู่ไสครับ
ไอ้บ้านแดงครับ หมู่2ตำบลช้างเผือกอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
คุณพ่อถาวรก็คือตอนนี้คือเลี้ยงตั๊กแตน
ครับ
ตั๊กแตนพันธุ์เอียงครับ
ไอ้ปาทังก้าโม่กินครับ
เฮาเลี้ยงมาโดนปานใดครับอยู่นี่
ก็สิประมาณจักเดือนนี่แหละครับ
เดือนหนึง
ครับ
ครับชื่อฟาร์มนะครับชื่อฟาร์มอีหยัง
ชื่อฟาร์มกับถาวรฟาร์มครับ
เป็นชื่อเจ้าของเลย
ชื่อของเลยครับ แต่ใครเอามาจากไอ้ลูก
ครับ
เขาเอามาเลี้ยงก่อนก็เลยไปขอน้ำเขามาเอาน้ำเขามา
อ๋อเอามาพอมาเลี้ยง
มาเลี้ยงขยาย
ครับเป็นหยังคือได้มาเลี้ยงครับ
คิดว่าเบิ่งอยู่ในยูทูบในหยังนั่นเขาเจ้าเลี้ยงหลาย
ครับ
ก็เลยคิดว่าอยากลองเบิ่งเพราะว่ามันเป็นอาชีพเสริมรายได้เสริม ก็เลยคิดว่าก็พอสิเลี้ยงได้คือว่าหญ้าอิหยังก็ได้ปลูกไว้หลายแล้วไหมครับ
อ๋อเพราะว่าเฮาหญ้าเฮาก็มี
ครับ
เราศึกษาการเลี้ยงแล้วมันก็ถือว่าเลี้ยงง่ายเนาะ
ถือว่าเลี้ยงง่าย
ครับ
พอสิเฮ็ดได้ไหมครับ
อ๋ออยู่นี่มีทั้งหมดจักคอกครับ
นี่ทั้งหมดประมาณจัก5-6คอกนี่แหละครับ
ครับ คือเฮ็ดเองเลย
เฮ็ดเองเลยครับ
ครับ
ใส่ไม้เก่าไม้ไผ่ไม้หยังของเก่ามาดัดแปลงเฮ็ด
ครับอยู่ฟาร์มของคุณพ่อถาวรนี่ตั๊กแตนเขาสิกินหยังครับส่วนมาก
ไอ้ส่วนมากมันสิกินไอ้หญ้าไอ้หวานอิสราเอล
ครับ
ครับแล้วก็หญ้าต่างๆล่ะใบกล้วยใบอ้อยใบหยังนี่แหละครับ
อ๋อกินได้เบิดเลย
ครับ
ศัตรูของตั๊กแตนส่วนมากนี่เป็นอิหยังครับ
ก็ส่วนมากคือก็สิมีมดล่ะครับมดแดง
อ๋อมดแดงเป็นตัวฉกาจเขาเลย
ครับ
มันก็สิขึ้นไปตามขาเนาะ
ครับครับครับ
ขาคอกครับก็ข้างหลังนี่เป็นคอกตั๊กแตนบ่ครับนี่
ครับ
ผมนึกว่ามันเฮี้ยนคนเลยนี่เป็นไงแห้งเดี๋ยวพ่อ
ข้างหลังพูดบ่ครับ
ข้างหลังพ่อถาวรนี่แหละนี่
โอ้ คอกตั๊กแตนครับนี่
โอ้เฮ็ดคนนอนได้เป็น10คนตัวนี่
ครับ
ความกว้างความยาวเท่าไหร่ครับนี่
กว้าง3ยาว3ครับ
กว้าง3เมตรยาว3เมตร
ครับ
อ๋อ
สูงประมาณ2เมตร
ครับผมโพดโพบักม่วงบักแตงเฮี้ยแห้งเลยครับเนี่ย ครับ อันนี้ใส่ไม้ยังให้เฮ็ดครับนี่
ไอ้ ตัวนี้มันเป็นไม้ไอ้ที่เป็นเตียงเก่าครับ
โอ้เป็นเตียงเก่า
ครับ
ก็คือเฮาดัดแปลงจากเตียงเก่าเอามาเฮ็ดเป็นคอก
ครับ
อ๋อนี่เป็นสิเลย
ครับ
แล้วก็ไม้เด้ครับไม้ตีคอกนี่เป็นไม้
ไม้ตีนี่เนี่ยซื้อไม้เป็นมัดมา
อ๋อ
จะไปมัด
เดี๋ยวมาเตียว
ครับ
ครับ
มาตีแล้วก็มายิงแม็กยิงเงานี่แหละ
อืม คอกนี่เป็นจังมือเหรอครับคอกนี่
ไอ้กองนี่ประมาณ28 ถึง 30 มื้อประมาณนี้แหละครับประมาณเดือนนี่แหละ
ไก่สิเต็มไว้แล้ว
ครับเต็มแล้วกำลังจับคู่กันครับ
จับคู่นี่คือหยังครับ
คือมันสิผสมพันธุ์กันเห็นไหม
โอ้ตั๊กแตนผสมพันธุ์กัน
ครับ
ก็คือสิได้ไข่มา
แต่ใครมา
ไข่นี่เขาก็สิไข่ใส่กองไส้บ่ครับ
ครับกองไส้กำลังเอาลงไว้แล้วครับนี่
โอ้กองไส้
อยู่ในนี่
ใส่กระบะ
ใส่กระบะ
แล้วก็เทใส่พื้น
เทใส่พื้น
โอ้ให้เขาไข่ใส่ในหันเลย
ตามใส่กระบะนี่มันอาจจะบ่ดีเท่าพื้น
ครับ
เพราะว่ากระบะนี่ตั๊กแตนเวลามันไอ้ผสมพันธุ์กันมันสิข้านมาเข้ามามันขึ้นบ่ได้
ครับ
มันขึ้นมาใช้หนีบ่ได้
อืม
โดยมากมันจะเป็นพื้นดีกว่า
ครับเดี๋ยวให้พ่อถาวรพาเบิ่งแต่ละคอกเนาะ
ครับครับ
ว่าคอกแต่ละคอกนี่มัน เป็นคอกอายุได้จักมือแล้ว
ครับครับ
เอามาเบิ่งนะครับเนาะ
ครับ
คอกนี้เด้ครับพ่อจักมือแล้วคอกนี่
ข้อนี้มันเป็นข้ออนุบาลไหมครับ
โอ้ เป็นคอกอนุบาลไหมเลย
ครับอันนี้ประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับนี่
ซิปเฮาก็เฮ็ดไล่ขวางเลยครับ
ครับครับอาทิตย์นี่ครับ
โอ้
นี่อ่ะชม
นี่เป็นแบบนี้เลย
ครับ นี่ครับประมาณอาทิตย์กว่า
โอ้นี่ตัวหน่อยยุ่นมาครับ
ครับหน่อยอยู่อนุบาล
ครับไอ้ท่อ PVC เฮาใส่เฮ็ดหยังเนี่ยเพื่อหยัง
อันนี้ผมมาห้องไว้ให้มันสูงจะน้อยเพราะเอาหญ้าลงให้มันบ่ให้มันติดดินปานใดติดไอ้พื้นปานใดครับ
อ๋อ ครับอันนี้เป็น ตัวเนาะอยู่เนาะ
ครับ
อืม อันนี้ความกว้างเท่าไหร่ครับของนี่
ห้องนี้กว้างประมาณ1.20 เมตร
อ๋อ เมตร 20
ครับสูงประมาณ1.50 เมตร
ครับ อันนี้คือของอนุบาลคอกแรก
ครับ
คอกที่สอง
คอกที่สองคือคอกนี้ครับ
อันนี้คือคอกที่สองเนาะ
ครับ
อันนี้จักมือครับคอกนี่
คอกนี้มันล่องจากคอกใหญ่ได้ครับนี่
ครับ
คอกนี้ประมาณไอ้20 กว่ามือครับนี่
20กว่ามือ
ครับ
โอ้
แต่ว่ามันสิท้ายปีของแล้วมันก็จะเริ่มผสมแล้วครับนี่
ครับเฮาก็เฮ็ดซิป ไล่ขวางเลย
ครับนี่
ก็สามารถเข้าไปเก็บได้ยังไง
ครับ
อันนี้คือเป็นบักอื้นบ่ครับนี่เหลืองๆโอ้
ครับครับครับบักอือครับ
โอ้เต็มเลยอยู่ยำๆเลย
บักอือนี่ให้มันกินเพื่อว่าให้มันไข่ดก
ครับตัวนี้ได้จักมือแล้วครับของนี่
ตัวนี้ประมาณ มันว่าท่านถึงเดือนหรอกครับประมาณไอ้20 กว่ามือ27 28 มือ27 มือละครับนี่
ครับโอ้อันนี้คือให้เขาไข่ใส่หม้องนี้เลย
ครับผมมาล่องไว้ซื่อ
ครับ ขี้ตั๊กแตนเนี่ยครับเฮาเอาไปเฮ็ดหยัง
ขี้ตั๊กแตนนี่เอาไปให้ปลาตัวครับ
ให้ปลา
ครับเฮาเลี้ยงปลาจังซี่ปลานิ่นปลาตะเพียน
โอ้
เฮาไปเทลงนี่สามันสิกินเลยครับกิน
กิน กินอย่างดีเลย
อย่างดีเลย
ครับ
หลังจากให้ปลาแล้วเฮาก็เอาไป เทใส่สวนเป็นปุ๋ย
อืม ครับ
เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังไปมันเป็นพืช
เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย
ครับ
มาเบิ่งคอกนี้อันนี้ก็จักมือครับคอกนี้
คอกนี้นั่น ประมาณ2 อาทิตย์กว่าครับ
ครับ
2 อาทิตย์กว่า
โอ้2 อาทิตย์กว่าแล้ว
ครับ คอกนี้ขีดหนึ่งได้ครับ นี่ขีดหนึ่ง
ครับ อ๋อ
นี่
นี่2 อาทิตย์กว่า
ครับ
คอกนี้ความกว้างความยาวเท่าใดครับ
ความกว้าง ประมาณ 1.50 เมตรความยาว2 เมตร
ครับ
สูงนี่1.50
อืม
เมตร
ครับ พื้นก็ใส่ผ้านี่ห้องเนาะ
ครับคือใส่ผ้
ผ้ายางปู
ายางเฮานี่แหละผ้ายางปูนี่แหละ
อ๋อครับ เนี่ยสิบก็เฮ็ดแบบแล้วแต่เฮาสิออกแบบเนาะสิบ
แล้วแต่เฮาสิออกแบบครับ
ครับ อืม แล้วก็มีคอก
สำรอง
สำรองพร้อม
บอกสำรองไว้
อันนี้คอกสำหรับขยายบ่ครับนี่
ครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะขยายต่อเพราะว่าคือกำลังสิเก็บไข่อยู่นี่
ครับ โอ้
แล้วก็คอกใหญ่ทั้งพี่อีกครับนี่
ครับ
กำลังเฮ็ดดีนี่โค้งกำลังเฮ็ดโค้งสร้างไว้นี่ ตัวนี้
อันนี้ก็คือเฮ็ดไว้แล้ว
ครับต้นคอกนึงก็เฮ็ดไว้เลย
โอ้นี่เป็นเฮียนเลยเป็นนี่เลย
ครับครับเป็นหลังไว้เลย
โอ้เป็นหลังไงเลย
ครับ คือว่าสำรองไว้คือว่าจะ
ครับ
เอาเขามาไว้นี่วันนั้น
อันนี้เด้ครับพลาสติกนี่กันอิหยังครับนี่
ปกตินี่กันฝน
อ๋อกันฝน
ครับ ถือฝนไม่ให้ถือฝน
ครับ ถือฝนนี่คือตายเลย
แต่ว่าได้แสงแดดได้ดีครับครับ
โอ้อบอย่างดีเลยเห็นบ่โอ้อย่างงามเลยเนาะครับเนาะของนี่
ผมยังดี <laughs>
มาตรฐานเลยเนาะ
ครับ
อืม ครับนี่
มันพอดีโค้งตัวนี้เฮ็ดไว้เมื่อเช้านี่ว่าสิเฮ็ดลงนี่อีกหลังหนึงได้ครับนี่
ครับ
หลังต่อมานี่เฮ็ดลงนี่ก็
อืม
มันตีโค้งเมื่อเช้านี่
อันนี้ก็คือตีโค้งสีเฮ็
สิเฮ็ดต่อไว้
ดอีกต่อมาอีก
ครับสิขยาย
คือหมองเฮายืนอยู่นี่ก็คือเฮาสิขยายมาไว้อีกคอกนึง
ครับ
โอ้ ใหญ่เลยเนาะครับเนาะ
<laughs>
ครับนี่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง การเก็บไข่เนาะ
ครับครับ
ว่าไข่ตั๊กแตนมันเป็นจังไดได้หลายปานใดแล้ว
แต่
เก็บไข่เฮาก็ต้องเข้าไปนั่งในหั้นเนาะเป็นนั่งเก็บ นะครับมาเบิ่งเอาเด้อครับ
การง่อมนะครับ ผมก็
เป็นกำลังงุ่มหยังอยู่นี่ครับงุ่มยิบงุ่มยิบ
กำลังพากันเก็บไข่ตั๊กแตนอยู่ครับ
เปิดเงินเปิดหาเงินตัวครับนี่
หัวหน้า ตัวเงินตัวทองครับ
ครับ
เป็นเศรษฐกิจรายใหม่ แล้วก็เป็นแนวทางใหม่ของคนที่จะ เลี้ยงตั๊กแตนนะพี่น้องเด้อนะครับสไลด์ปูผู้ใดสิเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ผม ที่เลี้ยงตั๊กแตนมือใหม่มาศึกษาสำรวจผมได้นะครับผมกับมือใหม่คือกันแต่ว่าก็
พ่อหู
รู้แล้วนะครับก็รู้แล้วนะครับใคร
วิธีการเก็บไข่นี่คือห้องเก็บจังไดครับ
คือวิธีการเก็บไฟคือเฮาไอ้กดเอาอยู่ในทรายนี่แหละครับ
ครับผม
มันสิไข่ลงไว้นี่ครับเฮาสิกดมามันสิเป็นแทงเป็นแทง
ครับผม
นี่มันสิออกมาจังซี่ครับ แทงสิครับ แทงมันแทง แต่มันสิไหลได้น้อยตัวนี้ นี่เป็นแทงสิล่ะ
ไข่ตั๊กแตนนี่ก็คือเขาผสมพันธุ์กันอยู่นี่ก็คือตัวผู้เขาจะอยู่ข้างบนบ่ครับ
แม่นแม่น
อ๋อตัวเมียอยู่ข้างล่าง
ตัวอยู่ ข้างล่าง
บัดทีนี้พ่อเขาผสมพันธุ์กันปุ๊บเขาก็สิไข่ไปนำเนาะ
ครับใครไปนั่ง
เขาก็สิเอาก้นนี่คือ ดุดลงไป
หลุดลงไป
ใส่ดินทรายเลย
ใส่ไส้
โอ้นี่คือวิธีการไข่ของตั๊กแตน
ทางลงไปเขา ก็ปล่อยลงหั่นลงปล่อยลงกินไส้น่ะ
ครับ โอ้นี่ไข่มันเงาเนาะ
ผมก็มาเลยนะครับ
คุณ
ต้องมาเขย่าดินออกด้วยนะครับผม
ครับผม นี่คือวิธีการขวดหาไข่ตั๊กแตนนะครับ
นั่น เนี่ย เห็นไหม
ปวดเอวเนี่ยทั้งหมดนั่งเลย <laughs> โอ
เพราะว่าขอกง่ายครับเราก็สามารถเข้ามานั่งเก็บได้ง่ายๆสบายๆครับ
้ แม่น มาใส่
เขาว่ามันขวดหาหยังติ เนี่ยขวดหาไข่ตั๊กแตน
กดนะ ไปตะกะแตนอันแล้วว่ากดเงินกดทองแล้วคนนั้น
ครับ โอ้นี่เนาะไข่เขาเนาะ
ครับเนี่ย
นี่คือไข่ตั๊กแตนนะครับ
แม่นไม่ได้มึง
ครับคุณพ่อถาวรครับ
ครับ
สำหรับผู้ที่เพิ่นสนใจนะครับอยากได้ตั๊กแตนอยากได้ไข่ตั๊กแตนเนาะ
ครับ
แล้วก็คอกครับ คอกนี่คือเห็ดขายคือกัน
ครับ
คอกนี้เท่าไหร่ครับความกว้างความยาว
ผมนี่ความกว้างประมาณ1.50 เมตรครับ
ครับ
สูงประมาณ 1.60 เมตรนี่แหละครับ
ครับเห็ดขายคือกัน
ขายกันครับ
คอกนี้ขายเท่าไหร่ครับคอกนี้
ของนี่ก็ประมาณ700ครับ
700ก็คือยกคอกเลย
ยกคอกเลย
เงียบให้พร้อมตีให้พร้อม
ครับ
ซับเซ็ตเรียบร้อยคือเอารถมายกเลย
ครับ
700 บาท
700 บาท
ถ้ามีตั๊กแตนอยู่ในคอกเด้
ตั๊กแตนเนี่ยสมมติว่าตั๊กแตนนี่สิเอาหลายปานไหนเอาขีดนี่เอาเครื่องขีดจังซี่ไหมครับ
ครับสมมติถ้าขีดหนึ่งเด้ครับ
ขีดหนึ่งก็บวกเข้าไป700
ร่วมคอก 7 7 14
14 ครับ
1,400 คือมารับหอนหวังเลย
ครับ
ครับอันนี้คือคอกเนาะ
ครับ
แล้วว่าที่นี่อยู่ฟาร์มของพอทาวรนี่ไข่นี่ไข่ขีดจักบาท
ขายนี่ขายขีดละ700ครับ
ขีดละ 700ครับโตสดเด้
ครับ โตสด
กิโลจักบาท
3กิโลละ300
กิโลละ300 บาท
ครับ
ก็คือ สามารถโทรมาสั่งจองได้เลย
ครับ
ครับ ต้องจองล่วงหน้าเนาะเพราะว่าออเดอร์ตอนนี้กำลังเข้ามาเรื่อยๆเลย
จอง ครับ
ครับ แล้วช่องทางการติดตามเดี๋ยวมี Facebook บ่ครับผม
เฟซบุ๊ก ไมค์พระเอกมาแล้วเลยครับ
ไมค์พระเอกมาแล้วเป็น
ครับ
Facebook นี่เลย
ครับ เฟซบุ๊กนี่แหละครับ
เบอร์โทรเดี๋ยวครับผม
เบอร์โทรก็ 093-516-8001
ครับ เบอร์นี้เลยเนาะ
ครับ เบอร์นี้เลยครับ
ครับ ก็สามารถโทรมาสั่งจองไข่แล้วก็โตสด โตสดนี่คือเฮาส่งขายจังใดครับนี่
ไอ้
ขายก็คือมารับฮอดหม่องเลย
ก็มารับฮอดหม่องครับ
ครับ พื้นที่ใกล้เคียงเด้ ส่งฟรีบ่
ส่งฟรีครับ
ใกล้เคียงในอำเภอสุวรรณภูมิเฮาเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
สั่งหลาย
สั่งหลาย ส่ง
สั่งหลายก็คือเฮาส่ง
ครับ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อถาวรหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ